พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่องเหตุการณ์ช่วงปรินิพพาน สารีบุตรมีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งกล่าวอย่างนี้เห็นอย่างนี้ว่า ชั่วเวลาที่บุรุษนี้ยังเป็นหนุ่มมีผมดำสนิท ประกอบด้วยความหนุ่มแน่นตั้งอยู่ในปฐมวัย ก็ยังคงประกอบด้วยปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไวอยู่เพียงนั้น เมื่อใดบุรุษนี้แก่เฒ่าเป็นผู้ใหญ่ล่วงกาลนานผ่านวัยไปแล้วมีอายุแปดสิบปี เก้าสิบปีหรือร้อยปีจากการเกิด เมื่อนั้นเขาย่อมเป็นผู้เสื่อมสิ้นจากปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไว สารีบุตรข้อนี้เธออย่าพึ่ง เห็นอย่างนั้น เรานี้แลในบัดนี้เป็นคนแก่เฒ่าเป็นผู้ใหญ่ ล่วงกาลผ่านวัยมาแล้ววัยของเรานับได้แปดสิบปี สารีบุตร ธรรมเทศนาที่แสดงไปนั้นก็ไม่ได้แปรปรวน บทพยัญชนะแห่งธรรมของตถาคตก็ไม่ได้แปรปรวน ปฏิภาณในการตอบปัญหาของตถาคตก็มิได้แปรปรวนสารีบุตร แม้ว่าเธอทั้งหลายจักนำเราไปด้วยเตียงน้อย สำหรับหามคนทุพพลภาพ ความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแห่งปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไวของตถาคตก็มิได้มี สารีบุตร ถ้าผู้ใดจะพึงกล่าวให้ถูกให้ชอบว่า สัตว์มีความไม่หลงเป็นธรรมดา บังเกิดขึ้นในโลกเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่มหาชนเพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ดังนี้แล้ว ผู้นั้นพึงกล่าวซึ่งเราผู้เดียวเท่านั้น ลำดับนั้นพระอานนท์ผู้มีอายุ ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วลูบคลำทั่วพระกายของพระผู้มีพระภาคอยู่ พลางกล่าวถ้อยคำนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็นี้น่าอัศจรรย์ก็นี้ไม่เคยมีมาก่อน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้ชวีวันของพระผู้มีพระภาค ไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนแต่ก่อนและ พระกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยาน มีพระองค์ค้อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งพระจักษุโสตฆานะ ชิวหา กายะ อานนท์นั่นต้องเป็นอย่างนั้นคือ ความชรามีซ่อนอยู่ในความหนุ่ม ความเจ็บไข้มีซ่อนอยู่ในความไม่มีโรค ความตายมีซ่อนอยู่ในชีวิต ชวีวันจึงไม่บริสุทธิ์ผุดป่องเสียแล้วและกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยาน มีตัวค้อมไปข้างหน้าอินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายดังนี้ พระผู้มีพระภาคครั้นตรัสคำนี้แล้วได้ตรัสข้อความนี้เป็นกาพย์กลอนอีกว่า โธ่เหยความแก่อันชั่วช้าเหย อันทำความน่าเกลียดเหยกายที่น่าพอใจบัดนี้ก็ถูกความแก่ย่ำยีหมดแล้ว แม้ใครจะมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปีทุกคนก็ยังมีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ความตายไม่ยกเว้นให้แก่ใครๆมันย่ำยีหมดทุกคน อานนท์บัดนี้เรามีสติสัมปชัญญะ ปลงอายุสังขารแล้วณปาวาละเจดีย์นี้ พระอานนท์ได้สติจึงทูลขอให้ดำรงพระชนชีพ อยู่ด้วยอิทธิบาทภาวนา กับหนึ่งหรือยิ่งกว่ากับ ทรงปฏิเสธอานนท์อย่าเลย อย่าวิงวอนตถาคตเลยมิใช่เวลาจะวิงวอนตถาคตเสียแล้ว พระอานนท์ทูลวิงวอนอีกจนครบสามครั้งได้รับ พระดำรัสตอบอย่างเดียวกันตรัสว่า เป็นความผิดของพระอานนท์ผู้เดียวแล้วทรง จารในสถานที่สิบหกแห่ง ที่เคยให้โอกาสแก่พระอานนท์ในเรื่องนี้ แต่พระอานนท์รู้ไม่ทันสักครั้งเดียว อานนท์ ในที่นี้ในที่นั้นๆเธอ ถ้าเธอวิงวอนตถาคตตถาคตจักห้ามเสียสองครั้งแล้วจักรับคำในครั้งที่สาม อานนท์ ตถาคตได้บอกแล้วมิใช่หรือว่า สัตว์ สัตว์จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น สัตว์จะได้ตามปรารถนาในสังขารนี้แต่ที่ไหนเล่า ข้อที่สัตว์จะหวังเอาสิ่งที่เกิดแล้วเป็นแล้วมีปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีการแตกดับเป็นธรรมดา ว่าสิ่งนี้อย่าฉิบหายเลย ดังนี้ ย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เป็นได้ สัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิตทั้งที่มากมีและยากจน ล้วนแต่มีความตายเป็นถึง ในเบื้องหน้า เปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใดชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉันนั้น วัยของเราแก่ง่อมแล้วชีวิตของเราลิบหลี่แล้วเราจักละพวกเธอไป สรณะของตัวเองเราได้ทำไว้แล้วภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาทมีสติมีศีลเป็นอย่างดี มีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดีตามรักษาจิตของตนเถิด ในธรรมวินัยนี้ภิกษุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วจักละชาติสงสารทำที่สุดแห่งทุกข์ได้สาธุสาธุ